สวัสดีครับวันนี้ไร่นาสวนสวรรค์จะพามาชมมะม่วงที่เพาะ ที่ปลูกด้วยเม็ดครับ ทำยังไงถึงจะให้ แตก เป็นพุ่มดีครับ มาดูเลยครับ ตัวนี้ปลูกด้วยเม็ดครับ เป็น มะม่วงเขียวใหญ่แล้วก็มีน้ำดอกไม้ครับ ไม่รู้ต้นไหนเป็นเขียวใหญ่น้ำดอกไม้ครับ มาดูว่าทำยังไง จะให้แตกเป็นพุ่มดีครับออก แตกกิ่งดีครับ มะม่วงปลูกด้วยเม็ดถ้าเกิดเราไม่ ทำอย่างนี้ เขาจะพุ่งชะลูดขึ้นอย่างเดียวเลยครับ จะไม่แตกกิ่งแตก แขนงออก มาดูวิธีทำครับเดี๋ยวจะพาไปดูต้นนู้นครับ ปลูกด้วยเม็ดก็ไม่นานนะครับนี่ ให้ผลผลิต น่าจะ3 ปีนี้ออกดอกออกติดลูกแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นนู้นครับ นี่ครับนี่ก็ปลูกด้วยเม็ดเหมือนกันครับ มี1 2 3 4 5มีอยู่6ต้นครับปลูก แทรกกับต้นมะพร้าวครับ มาดูวิธีทำครับ ว่าทำยังไงจะให้เขา แตกกิ่ง เยอะๆครับ เราดูยอดครับ ยอดอ่อนๆทีแรกมันก็ออกมายอดเดียวครับทีนี้เรา พอเราเด็ดยอด เขาก็จะแตกกิ่งออกมาเป็น3กิ่งบางทีก็4กิ่งบ้างแล้วแต่ตา กิ่ง นี่ครับวิธีทำ หักยอดเลยครับ ไม่ต้องเสียดายครับเดี๋ยวเขาจะแตกกิ่ง แตกออกมาตรงนี้ครับ นี่ก็ออกขยายออกเป็น3กิ่งหรือ4กิ่ง ไม่ต้องกลัวเขาตายครับ พอออกมาประมาณแค่เอวแล้วหักเลย เด็ดยอดออกเลยครับ เดี๋ยวเขาก็จะแตกกิ่งมาเป็น2กิ่งบ้าง3กิ่งบ้าง บางทีก็4กิ่งบ้างแล้วแต่ นี่ครับดู ถ้าเกิดเราไม่ เด็ดยอดออกเขาจะพุ่งขึ้นมาอย่างนี้เลย พุ่งมาอย่างเดียวเลย นี่เพิ่งเด็ดยอดมาเดือนที่แล้วครับ แตกเป็น4ยอดเลยครับ ไม่ต้องเสียดายเลยครับ เด็ดประมาณแค่เอวก็ เด็ดยอดออกเลยครับ แล้วเขาจะแตก กิ่งออกเองครับ กำลังงามเลยครับ นี่ครับ ได้หลายกิ่งใน1 2 3 4 5กิ่งครับ ไม่งั้นถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เดี๋ยวมะม่วงเขาก็จะพุ่งขึ้นสูงอย่างเดียวครับ ทรงพุ่มจะไม่สวยครับ ถ้าเกิดเราทำตั้งแต่เล็กๆนี้ออกมา เหมือนมะม่วงพวก มะม่วงตอนหรือมะม่วง ไอ้ ทาบกิ่งนะครับ ออกมาสวยเลยครับ ดูกิ่งนี้ไม่ค่อยสวยครับ ต้นนี้ ชะลูด เด็ดสูงเกินไปครับ ถ้าเกิดเขาไม่นี่เดี๋ยว ถ้าเกิดเขาไม่แตกกิ่งอีกเดี๋ยวจะเด็ด ให้เตี้ยๆเลยครับ เขาจะได้แตกยอดใหม่ ไม่งั้นต้นเขาจะสูงพุ่งขึ้นอย่างเดียว ทำให้ทรงพุ่มไม่สวยครับ นี่ก็เพิ่งหักยอดออกไปครับ พาไปดูต้น ที่มันโตแล้ว ปลูกประมาณ3ปีครับ ให้ผลผลิตแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปดูทางโน้นครับ นี่ครับ ตรงนี้ปลูกด้วยเม็ดเหมือนกันครับ นี่3ปี 3ปีกว่า ไม่ต้องรอถึง 5-6 ปีแล้วครับนี่ ถ้าเกิดเขาอุดมสมบูรณ์เดี๋ยวเขาก็ติดดอกติดผลเองครับ บางคนเขาบอกว่าปลูกด้วยเม็ดได้กินช้าครับ ผมว่าก็ไม่ช้าเท่าไหร่ ก็3ปีน่าจะโอเคอยู่ ปลูกด้วยเม็ดเขาจะแข็งแรงดีครับ ดู เป็นน้ำดอกไม้ครับ แต่ก่อนมันมีที่แค่ตรงนี้ครับ ก็ลุงเขาก็ปลูกไว้ เพาะเม็ดมาให้เขาแล้วเขาก็เอามาปลูกไว้ ต้นนี้จะเป็นเขียวเสวยแล้วก็ มีน้ำดอกไม้แล้วก็มะม่วง สามฤดู มันเม็ดมันอยู่ด้วยกันมันขึ้นมา หลายๆน้ำดอกไม้แล้วก็สามฤดู อยู่ในต้นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เป็นน้ำดอกไม้ แต่ต้นนี้ยังไม่รู้เป็นต้นมะม่วงพันธุ์อะไร ปีที่แล้ว เมื่อตอนสงกรานต์ พายุถล่มหักโค่นไปเลยต้นนี้ แล้วก็เลยตัดยอดแล้วก็งัดขึ้นมา นี่ก็ออกดอกแล้วครับดอกเต็มต้นเลย นี่ครับ มะม่วง3 ปี พวกนี้ 3-4 ปี เดี๋ยวตรงนี้ กลับมาตอนไหนมีเวลาจะตัดยอดเพราะยอดเขาสูงมากนะครับ ตัดยอดออกให้เหลือแต่กิ่งข้างๆครับ ไม่ให้เขาพุ่งขึ้นสูงมากเกินไปครับ ที่เล็กก็ไม่ได้คิดอะไรทีแรกก็ปลูกใกล้ๆกันครับ ปลูกใกล้ๆกันนึกว่าจะไม่ขึ้น ที่ไหนได้ติดทุกต้นเลย กำลังออกดอกครับ พวกนี้เป็น ไปกิ่งทาบครับตรงนี้ เป็นส่วนมากจะเป็นแต่น้ำดอกไม้ครับ ซื้อมาส่วนมากจะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ครับ ต้นเล็กๆก็ออกดอกครับ ปล่อยไว้อย่างเดียวไม่กลัว เขาบอกว่า ถ้าปล่อยไว้ปล่อยให้ออกลูกออกผลต้นเขาจะโทรม แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาบำรุงที่หลังครับ มะม่วงนี้เป็น ปลูกได้ปีกว่าแล้วครับ ปีหรือ2 ปีน่าจะ2 ปีแล้ว ต้นเล็กก็มีต้นใหญ่ก็มี บางต้นก็เอามาปลูกเสริมบางต้นก็ ปลูกก่อนตัวนี้เป็น2 ปีกว่า พร้อมปลูกมะพร้าวครับตรงนี้ ปีที่แล้วออกลูกดกมากเลยครับ น้ำดอกไม้เบอร์4โซนนี้จะเป็นโซนมะม่วง ก็น่าจะมี10 กว่าต้น ถ้าออกหมดถ้าติดลูกก็น่าจะพอได้กิน ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ ผสมผสมกันไป กำลังออกดอกไม่รู้ปีนี้จะ ติดลูกหรือเปล่า ต้นนี้ออกก่อนเพื่อนไม่ติดเลย ปลูกผสมผสมกันไปไม่รู้โตมา ต้นไม้โตมาจะเป็นไง บางทีมันก็ใกล้ๆกับมะพร้าวก็มี ช่วงนี้ก็ห่างๆ ที่แรกเห็นมะพร้าวต้นเล็กๆก็ เห็นมันห่างก็เลย เอามะม่วงมาปลูกแต่พอโตแล้วไม่รู้จะเป็นไง แต่ไม่ยากหรอกเดี๋ยวเราก็แต่งกิ่งเอา ดูครับมีแต่ต้น กำลังแทงยอดออกมางามๆเลย ถ้าเพื่อนๆที่ปลูกเม็ดที่ใครๆที่ บางคนที่ยังไม่รู้ก็ ลองเอาไปทำดูครับ ให้ผลดีมากเลยครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืม กดติดตามไร่นาสวนสวรรค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ